ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่มีการออกกฎหมายให้มีใบอนุญาตเนี่ยมากที่สุดในโลกนะคะ ใบอนุญาตคือใบไม่อนุญาต
ผมนรุตชัยบุญนาค ผมอยากจะมาพูดถึงการที่เรามีกฎหมายที่ล้าหลัง ที่ไม่เคยรับการปรับปรุงและแก้ไขมาเป็นเวลานานหลายปี มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ฉบับ
ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลยนะครับที่เราว่าเป็นฉบับสืบทอดอำนาจเนี่ยบอกว่ากฎหมายทั้งหลายที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการทำมาหากินต้องรีบยกเลิกไปให้เร็วที่สุด
ครับ
จนวันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรร้านอาหารเล็กๆเนี่ยต้องขอ
ครับ
สี่ห้า ใบนะคือขอแล้วภายในสิบห้าวันได้สามสิบวันได้มันก็โอเคบางทีปียังไม่ได้เลย
อืม
จากนั้นอะไรฮะเขาก็ต้องเปิดก็ถูกรีดไถจากการศึกษาของ ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยมันมีกระบวนการเป็นพันๆกระบวนการมันจะไปแก้กันตอนไหนจบถ้าจะให้พี่น้องประชาชนคนตัวเล็กเนี่ยเขาสามารถทำมาหากินได้ไม่ตกอยู่ภายใต้การกดทับของกระบวนการย่นเยอะใบอนุญาตอะไรที่เต็มไปหมดเนี่ยผมก็เลยมาคิดกันกับเพื่อนๆนักกฎหมายว่าเอ๊ะถ้าเราพักใช้การอนุมัติอนุญาตไว้สักสามปีถ้าอย่างเงี้ยเขาทำมาหากินได้เลยในร่างกฎหมายที่เราไปเสนอต่อท่านประธานชวนหลีกภัยเนี่ยเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมนั้นเนี่ยให้คงเหลืออยู่ประมาณแปดสิบแปดฉบับส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยมากๆเกี่ยวกับวิชาชีพนอกนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องก็คือให้เข้ามาจดแจ้งว่าเขาจะทำอันนี้อันนี้นะระหว่างพักใช้มาทำกิโยตินกฎหมายกัน
ครับ
ให้เสร็จเร็วถ้าไม่เสร็จอาจจะต้องขยายต่ออีกสองปีก็ได้ทั้งนี้เพื่อให้คนสามารถทำมาหากินได้แต่ต้องทำมาหากินให้ถูกต้องตามกฎหมายนะส่วนใหญ่บ้านนี้เมืองนี้มันถึงมีแต่สีเทาเพราะหนึ่งก็คือพวกตั้งใจไปโกงสองพวกที่ไม่รู้จะทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยได้อย่างไรผมคิดว่าวิธีนี้ดีที่สุดผู้คนเนี่ยหลุดพ้นจากการกดทับได้ทันทีที่เราออกกฎหมายฉบับนี้
การพักใช้เนี่ยผมอยากให้อาจารย์ลงรายละเอียดนิดนึงพักยังไง
ก็คือว่าเป็นกฎหมายหนึ่งฉบับในนั้นก็จะบอกว่าต่อไปเนี่ยแทนจะไปขออนุญาตคุณไปแจ้งว่าคุณจะทำธุรกิจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้รับแจ้งให้จบภายในสิบห้าวันไม่เกินสามสิบวันแปลว่าภายในสามสิบวันเนี่ยจบเหมือนกับเราได้รับอนุมัติอนุญาตโดยปริยายแต่ยังไม่ใช่ใบอนุมัติอนุญาตแต่ให้ทำมาหากินไปมันไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องอนุมัติที่รอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้กฎหมายที่เยินเยอะเหล่านี้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ฉบับที่ไปเกี่ยวกับการอนุมัติยากเกี่ยวกับการกดทับขั้นตอนกระบวนการทั้งหลายเนี่ยกระจัดให้หมดภายในสามปีง่ายๆแค่นี้เองครับ
ครับแสดงว่าในการแขวนกฎหมายนี้เนี่ยเราน่าจะต้องออกพระราชกำหนดขึ้นมา
เราเสนอเป็นร่างพระบัญญัติไปเราได้ยื่นต่อท่านประธานชวนไปแล้วล่ารายชื่อกันอยู่ถ้าได้ครบ หนึ่งหมื่น ชื่อเนี่ยนะครับก็จะเสนอเข้าสภาดังนั้นถ้าเผื่อพี่น้องประชาชนเลือกเราเป็นรัฐบาลต่อไปเนี่ยก็ทันทีแถลงนโยบายเสร็จก็จะผลักดันกฎหมายนี้ออกบังคับใช้เลย
อุปสรรคใหญ่ในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีอยู่ สามสี่ เรื่อง เรื่องทุน เรื่องความรู้ เรื่องตลาด เรื่องที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เขาเริ่มเดินไม่ได้เลยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องทุนและก็เรื่องของกฎหมาย ใบอนุญาตคือใบไม่อนุญาต จะทำมาหากินสักทีหนึ่งเงินก็ไม่ได้มาก เวลาก็ไม่ได้เยอะ แต่กลายเป็นว่ากว่าจะเปิดร้านทำมาหากินได้เนี่ยไปขออนุญาตเนี่ยทุนหมดไปละ หรือบางอาชีพควรจะถูกต้องตามกฎหมาย แต่ข้อกำหนดแบบนั้นแบบนี้ทำให้เขาผิดกฎหมายอีก เราต้องปลดล็อกเพื่อ อำนวยความสะดวกให้ประชาชน ไปทำมาหากินให้เร็วที่สุด ตั้งตัวให้เร็วที่สุด แล้วก็หยุดเรื่องการทุจริตรีดไถเงินใต้โต๊ะต่างๆ อันนี้คือการสร้างโอกาสให้กับคนตัวเล็กค่ะ